ค่ะดิฉันชื่อนางสาว pakyachita chomsaard กำลังศึกษาอยู่ ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก วิทยาเขตบางพลัด จังหวัดชลบุรี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาเศรษฐศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่หนึ่ง วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอโครงการภูฟ้าพัฒนาตามพระราชดำริจังหวัดน่าน ของพระบาทสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
โครงการศูนย์ภูฟ้าพัฒนาจังหวัดน่าน พระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ให้ดำเนินงานโครงการพัฒนาโดยการบูรณาการพัฒนาหลาย ๆ ด้าน ตามสภาพปัญหาของพื้นที่ทั้งด้านเกษตร โภชนาการ สุขภาพ การศึกษา การส่งเสริมอาชีพ และการอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม โครงการศูนย์ภูฟ้าพัฒนา จังหวัดน่าน กรมป่าไม้ ประวัติความเป็นมา เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จเยี่ยมราษฎรและทอดพระเนตรบ่อเกลือสินเธาว์ ณ บ้านบ่อหลวง อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่าน ทรงเห็นสภาพความเป็นอยู่ของราษฎรที่มีความด้อยโอกาสทางด้านเศรษฐกิจและสังคม จึงมีพระราชดำริให้สำนักงานโครงการส่วนพระองค์ ดำเนินการช่วยเหลือการพัฒนาในพื้นที่อำเภอบ่อเกลือ โดยเริ่มพัฒนาที่โรงเรียนประถมศึกษาก่อนเป็นอันดับแรก แล้วจึงขยายไปยังศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง ประกอบด้วย สี่ โครงการ ได้แก่ หนึ่ง โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน สอง โครงการควบคุมโรคขาดสารไอโอดีน สาม โครงการส่งเสริมสหกรณ์ สี่ โครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงโปรดให้จัดตั้งศูนย์ภูฟ้าพัฒนาขึ้น เมื่อเสด็จเยี่ยมราษฎรพื้นที่อำเภอบ่อเกลือในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เพื่อใช้เป็นต้นแบบการพัฒนาและการถ่ายทอดความรู้การพัฒนาไปสู่ราษฎรในพื้นที่เป้าหมายท้องที่อำเภอบ่อเกลือและอำเภอเฉลิมพระเกียรติตามพระราชปณิธานของพระองค์ โดยมีวัตถุประสงค์ ห้า ประการ หนึ่ง เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรบนพื้นที่สูง และใช้เป็นต้นแบบในการพัฒนาต่อไป สอง เพื่อการส่งเสริมอาชีพที่เหมาะสมกับศักยภาพของราษฎรและพื้นที่บนที่สูง สาม เพื่อเป็นศูนย์รวบรวมและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้สอดคล้องด้านการตลาด สี่ เพื่อการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ศึกษาธรรมชาติและวัฒนธรรมท้องถิ่น ห้า ศึกษาวิจัยถ่ายทอดความรู้การพัฒนาและการจัดการทรัพยากรที่ยั่งยืน กรมป่าไม้จึงได้จัดทำโครงการสนับสนุนการดำเนินงานของศูนย์ภูฟ้าพัฒนา โดยอยู่ในความรับผิดชอบของหัวหน้า ตามพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก คณะรัฐมนตรีได้มีมติให้โอนกรมป่าไม้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ไปสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และได้ประกาศใช้บังคับตามพระราชกฤษฎีกา โอนกรมป่าไม้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ไปเป็นกรมป่าไม้ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และปรับปรุงอำนาจหน้าที่และกิจการของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กรมป่าไม้ และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช วัตถุประสงค์ เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของศูนย์ภูฟ้าพัฒนาตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรบนพื้นที่สูงควบคู่กับการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อส่งเสริมและพัฒนาอาชีพที่เกี่ยวเนื่องกับการเพิ่มมูลค่าทรัพยากรธรรมชาติที่เหมาะสมกับศักยภาพของมนุษย์และพื้นที่สูง เพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้เกิดความยั่งยืน เป้าหมายโครงการ ราษฎรเรียนรู้การใช้ทรัพยากรท้องถิ่นเชิงอนุรักษ์และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ราษฎรมีอาชีพนอกเกษตรที่เชื่อมโยงกับวัตถุดิบและภูมิปัญญาท้องถิ่น ราษฎรมีอาชีพเกษตรในระบบวนเกษตร ปศุสัตว์ ประมง มีมาตรการอนุรักษ์สภาพแวดล้อมต้นน้ำ และพื้นที่ป่าไม้มีการจัดการที่ดีและมีการอนุรักษ์เพื่อใช้ประโยชน์ทางอ้อม